เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ
คันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ
ก่อนทานนะคะจะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืมรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ
อื
search หาเพราะว่าการกินยา
มค่ะ
บำรุง
ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6
อืม
เดือนกว่าค่ะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะบัวค่ะ
ค่ะ ใช่ หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ เออ ดี อาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
หนึ่งปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวเนี้ยเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพี่ก็สั่งต่อเนื่องเนาะ
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเรียกค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมาก ประทับใจมาก ก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆ ใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม
ใช่ค่ะ
10 นะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัว บ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่10 เม็ด
ประมาณ 10 เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ
ประมาณ 10 เม็ดก็
5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
อืมค่ะ แล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าบอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ KO นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีมากนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ คุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะ เป็นการยืนยันนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะ แล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นKO นะคะ จะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะ
สีแดง
เดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะ ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ วัย 78 ปีนะคะ ได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะ มีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ มีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ทาน KO ไปตอนนี้นะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
อาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดสูงนะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ
ค่ะชื่อแนทนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ 1 กล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่า มันดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นตั้งแต่ 1 กล่องแรกนะคะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ เช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลินา สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO